หน้าเขยน่ะมา
โอ้ เขยมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ากราบสวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทอีกรอบนะจ๊ะเอ้ยซีก็มาแล้วกับลีโอพี่น้องจ้า <laughs> สวัสดีจ้าโอ้ยเขยกับยูบุญพี่น้องเอ๋ยเนาะ ส่วนบรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ้างานเล็กๆจ้าไม่ใหญ่มากนะจ๊ะ เออ
ยังบ่ทันได้เลิก
เออ
เนาะ
บ่ทันได้เลิกก็สิหยุดอยู่หั่นบ่
ไปฮอด9 นาฬิกา
บ่ทัน9 นาฬิกาบ่
จะโมง
8:13เออ นะ
ว่าสิไปเอิ้นมาหรือบ่สิไปเอิ้นเคยมาบ่ ยัง
ยัง
ไปบ่ทันฮอดเวลา
<laughs> ว่าคอยไหนเวลาพอว่ายังบ่ขึ้นมาบ่ เขาเจ้ายังซุ่มนุมกันว่าเออสิขึ้นมาตอนใดบ่พี่น้องหรือว่าจังใดเนาะ
โอ้ยติดตัวเองเขายากอีหลี
มาแล้วบ่ได้ใช้เคยนี่บ่ <laughs> นี่เคย <laughs> กำลังแห่เคยมาพี่น้องจ๋าเนาะเออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 8:30จ้าเคยมาแล้วพี่น้อง โอ้ย <laughs> ก็เดียวผู้ใดโอ้ย น้องไอซี่หล่อไปเคยปลอมหล่อทุกคนนะจ๊ะ <laughs> งานเล็กๆพี่น้องจ้าบรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ก็มีแต่คนในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่คนในหมู่บ้านเจ้า มีแต่คนในหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ลวงบ่ได้หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดใหญ่พี่น้อง งานเล็กๆเพิ่นว่า เจ้าหากเกษียณบ่โอ้เจ้าหากเกษียณบ่เอ้ย ทางนี้ ประตูเงินประตูทองเพิ่นพี่น้องจ้าเนาะ ถือวิทยุพี่น้อง ถือวิทยุจ้า ลำโพง ทีวีอะไรหลบไปจ้าวิทยุมาเลย ไปจ้าพี่น้องไปเลยจ้าเข้าไปแล้วพี่น้อง เข้าไปเบิ่งหน้าเจ้าสาวเนาะพี่น้องว่าเป็นคนจั่งใดหน้าตาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ย่างนำขบวนจ้าแอบแฝงมาพี่น้องจ้า เข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้วจ้า เนาะพี่น้องจ้า เด้อให้ทาง <laughs> คนใดแล้วพี่น้องบ่แม่นน้องไอซี่เด้อพี่น้อง <laughs> นางยังบ่ทันได้แต่งเด้อเป็นเคยปลอมพี่น้องเขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าเคยปลอมเจ้า
เอาขึ้นทางเทิงเด้อเอาขึ้นทางเทิง เอาขึ้นไปทางเทิงพุ่น
โอ้ หน้าเจ้าสาวพี่น้องนี่จ้าเจ้าสาว
แล้วเชือกคันตัวหนึ่งเด้อจ้ะ แล้วเชือกเด้อเชือกพุ่นเราเอามา
ฮัลโหล เอา กา ทางฝ่ายดองมาครบถ้วยแล้วเนาะ กาขอความสงบมอบให้ทั้งการจัดตั้ง ลายสัญญาแต่งดองเนาะ สั้นแหล่ผู้สำลักสำคัญของเฮาทางฝ่ายดองเนาะ ให้มานั่งฟังนำกันตัวใดมันบ่ถือกะ อันเปลี่ยนแปลงได้ในเวลานี้เนาะถ้าเซ็นกันไปแล้วแล้วก็ได้อ่านไปแล้วว่าถูกต้องถึงแล้วก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะ สั้นแหล่เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา มอบให้ทั้งท่านในบ้านเพิ่นเนาะเป็นผู้อ่านใบ น้ำตาเนาะ
จ้าเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นหน้าเจ้าสาวอยู่บ่เนาะเพราะว่า เจ้าบ่าวบังพี่น้องจ๋า เออ
เอาผูกไฟบ่ไฟดอง ทางฝ่ายซ้าย มาผูกบ่ ทั้งสองฝ่ายบาทที่ละมอบให้การจัดตั้งเลย
ถ้าได้ช่วยกับเขาไปโลด
ตัวยังทายเอาเขาเด้อ
<laughs> บ่ทันเลย เนาะพี่น้องเนาะ งานเล็กๆอบอุ่นพี่น้องจ๋าเนาะ บ่แล้วเรามาเบิ่งคลิปเจ้าของเด้ออ้ายเด้อ
อันเป็นไรเพิ่นสิป้อนไข่ก่อนบ่ หรือว่า เพิ่นยังแต่ง เขาเวียกทางการจัดตั้งก่อนเนาะ เอาเชิญพ่อบ้าน
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หัวอยู่หางก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง นี่ก็คือโฉมหน้าของหน้าเจ้าสาวเนาะพี่น้อง ถ่ายมุมนั้นก็มันบ่ค่อยเห็นเนาะ เฮาก็เลย
จัดพิธีสร้างครอบครัวใหม่
ปีนเพิ่งเหยียบมาข้างนี่
ศรีพร มิตรเฉลิมชัย อายุ 34 ปี อาชีพเฮ็ดนา
โอ้ย จะเคยปอบนั่นนะเนาะ
เป็นลูกของ
มาโศกเศร้าแท้อ้ายแนวเพิ่นบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
และนางซ้อน
โอ้ย ว่าสิเป็นอันไพ่ปอบกับเขาไปก่อนเอ้ย
ปัจจุบัน
เคยปลอมก็บ่ทันได้นอนพี่น้องเอ้ย ซอยซี้นแต่เมื่อคืน ซอยซี้นแต่เมื่อคืน ตื่นมาพอได้เป็นเขยปลอม
แต่งงานกับนาง
หมายความว่าแนวใด แต่ก็บาปพี่น้องเอ้ย
36 ปี อาชีพเฮ็ดนา
เนาะ
เป็นลูกของท้าวกาย ลินทอง และนางผล ลินทอง ปัจจุบันตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วยที่ 9 บ้านนาหว้า
นะจ๊ะ บรรยากาศเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้อง คนก็บ่หลายๆ ปานใดดอก เพิ่นบอกแต่คนในบ้านพี่น้อง
มีเงิน 50,000 บาท คำ 1 บาท งัวสองโต หมูหนึ่งโต
50,000
พร้อมมือแต่ง มีเงิน 20,000 บาท
แสน
งัวหนึ่งโต
คำกับบาทหนึ่ง
หมูหนึ่งโต
คำกับบาทหนึ่ง ค่าดอง 50,000 พี่น้อง พอดีเป็นแสน เพราะว่าคำกับบาทละ 50,000 พี่น้องเนาะ ห้างแม่นบ่
ทรัพย์
ค่าดอง 50,000 คำบาทหนึ่ง งัวโตหนึ่งพี่น้อง
มาสร้างครอบครัวใหม่
โอ้ แต่กะบาป แต่กะบาปเขยปลอมพี่น้อง จะได้ก็เอาใจซอยน้องไอซี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยซี้นเบิดคืน ตื่นมาได้เป็นเขยปลอมว่า โอ้ย
ได้แต่ความว่าครับ เอา
โอ้ย เขยปลอมเหงานอนบ่ เป็นจังได๋พี่น้อง เนาะ พาขวัญก็คือหยิบเองแต่มื้อวานพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหยิบให้แต่มื้อวาน จะบ่ได้ซื้อแต่อย่างใดเนาะ พี่น้องเนี่ยเนาะ บรรยากาศทางฝั่งเขยมาเนาะ เพิ่นก็สิได้แต่งข้าวต้อนรับพี่น้องจ้าเนาะ ประเพณีทางฝั่งลาวก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า ผู้มาซอยเนาะพี่น้อง ผู้มาซอย คนก็มีแต่ในบ้านเนาะเพิ่นว่า
พอดีแล้ว
ทางนี้พาข้าวจ้า นั่งอยู่ที่ตูบน้อย <laughs>